สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในอีกหนึ่งแมปที่ต้องแข่งกันอีกแล้วนะ เพื่อไปให้ได้ไกลที่สุดนู่นสุดลูกหูลูกตานู่นเนี่ย แต่ว่าแบบนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่ว่า เรานั้นต้องแข่งผายลมกับเพื่อนเพื่อให้ไปได้ไกลที่สุด อ้าว โอ้ พลังของเพื่อนนั้นช่างกล้าแกร่ง พอผายลมทีหายไปเลย โอเค และระหว่างที่เราเล่นนั้น เขาก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะ อยู่ในเกม เราก็จะได้ของรางวัล นี่ เรามาดูซิ โอ้ รอบนี้ได้มา 500 เนี่ย เดี๋ยวเรานั่งส้วมกันเลยดีกว่า มีส้วมด้วย นี่ ส้วมวิเศษ อันนี้ก็ได้มาจากของรางวัลเนี่ยนะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 150,000 power โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองรอบแรกเลยดีกว่าว่าเราจะไปได้ถึงไหน นี่ผายลมตรงนี้ ไป ไป เสียงดังฟังชัด เสียงแน่นมาก ค่อนข้างแน่น ค่อนข้างแน่น ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ ดูไม่ทันได้มา 600 กว่า ตรงนี้สัตว์เลี้ยงฟรีเงินในเกม ตัวแรก 50 ตัวต่อไป 5,000 50,000 150,000 5 ละ โอ้โห ทำไมมันก้าวกระโดดขนาดนั้นนะ ระหว่างที่รอเราก็ต้องมาเก็บ power เพิ่มนะ เพื่อให้เราสามารถเก็บพลังแห่งการผายลม และสามารถผายลมไปได้ไกลๆ และในเกมนี้ก็ยังมีเป็นออโต้ในการผายลมให้เราด้วยนะ ถ้าเราไม่อยากเดินเองเราก็สามารถใช้ออโต้ในการให้เขาไปผายลมให้เราได้ ในการเก็บของรางวัลนั่นเองมา นี่อยู่ฝั่งนี้ กดไปนี่ ค่อยๆเคลื่อนไป ส้วมเคลื่อนที่ไป ผายลมตดตดตดไป ผายลมไป เฮ้ย มีคนนำหน้าเรา ผายลมไป โอ้โห แล้วคนที่ โอ้โห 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 เป็นพันรอบเลยอะ เขาต้องมีเก็บพลังไว้ขนาดไหนเนี่ย โอ้โห ผายลมอะไรได้ขนาดนั้นนะ คนนี้ 182 รอบ ดูเขาผายลมกันทีนี้ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องอัดอั้นมานานหลายแสนล้านปี โอ้โห อัดอั้นมานาน ยังตดยังไม่หยุดนะ เมื่อกี้เราก็ได้มาเปิดตู้ 5,000 แล้วนะ ได้มาตัวนี้ 37% กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าดวงนั้นไม่มีเลย สักนิดเดียว นี่ก็ 20,000 อยู่นะเนี่ย โอเค ตอนนี้พลังเราก็เป็น 170,000 แล้ว อีกนิดเดียวเราก็จะ 200,000 แล้วนะ พลังในการผายลมของเรา ไหนเรามาดูของเพื่อนซิ ตอนนี้ของเพื่อนสูงสุด โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็นแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาผายลมกัน ไป ยังคงหนักแน่นเหมือนเดิม กดไป ใกล้ๆ ใกล้ๆ อีกหน่อย อีกหน่อย ลมอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว มองไม่ทันกันเลยทีเดียว ไป ผายลมต่อ แต่รอบมีความหนักแน่นของเสียงมาก แต่เรามาดูแต้มที่ได้เท่าไหร่ 700,000 โอเค 700,000 กว่าๆแล้วตอนนี้ และในตอนนี้พลังในการผายลมของเราก็ถึงประมาณ 200,000 กว่าแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าพลัง 200,000 กว่านี้เราจะผายลมไปได้ถึงไหน เต็มตัวตดไป โอเค ไปอีกหน่อยอีกหน่อย 700,000 800,000 กว่า 900,000 โอ้โห เกือบถึง1 ล้านเนี่ยแต่ยังไม่ถึงนะจึงหน่อย แล้วก็สัตว์เลี้ยงสามารถใส่ได้มากสูงสุดถึง6ตัวเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้มาได้อีกตัวนึงแล้วสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเราลองมาเปิดซีรอบนี้จะได้ตัวไหน เปิดไป นี่ อุ้ย ได้ตัวนี้ รูปภาพมันโชว์เลยอ่ะ ในระดับ epic ด้วยนะ นี่ พลังหู 50K เลย 50,000 แน่ เยอะมาก โอเค ตอนนี้จะ 270,000 แล้ว อีกนิดนึง เดี๋ยวเก็บไปได้ 270,000 แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า จะได้ถึง1 ล้านไหมนะ น่าจะได้อยู่นะ ตดกันให้ มันกระจายไปเลยนะ โอเค ตอนนี้ถึง 270,000 แล้ว เรามาลองกันซิว่ามันจะถึง1 ล้านไหม ไป ตอนนี้ 400,000 500,000 600,000 ไปแล้ว 800,000 900,000 1 ล้าน 1 ล้าน เย้ ทะลุรอบแล้วตอนนี้ ตอนนี้รอบนึงเราก็ทะลุล้านแล้วนะ เรียกได้ว่า ตูดของเรานั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมาก นี่เพื่อนๆแล้วตรงนี้นี่เขาก็มีเป็นของรางวัลให้เราไปกรอกโค้ดด้วยนะ อย่างดูอย่างอันที่2สิ เมื่อกี้ผมกรอกอันนี้ไปแล้ว100โค้ด เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้กัน 500 toilet นะ นี่โค้ด เดี๋ยวเราลองใส่กัน นี่ กดมาได้เป็น โอ้โห ส้มวาเลนไทน์ ส้มแห่งความรัก ไหนอ๋อ มันเปลี่ยนให้แล้ว นี่ toilet แล้วก็ส้วมพวกนี้จะบวกค่า stat เลยนะ แต่นี่บวกเท่ากันกับอันรูปหมาเมื่อกี้เลย มากดมาได้เป็น ส้วมปลาหมึกรอบนี้ เปลี่ยนมาให้แล้วไหนค่า stat นี่ ดีขึ้นนะเนี่ย บวก 20% speed เนี่ย แล้วรอบนี้พลังของเราก็มาถึง 300,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่เหมือนว่าพอพลังสูงๆแล้วเก็บตรงนี้จะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ แนะนำผมว่าน่าจะเป็นการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมากกว่า น่าจะเพิ่มคะแนนได้ไวกว่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่า 300,000 เนี่ยมันจะไปได้ถึงไหน อะไรก่อน เก็บพลังภายลงมันไป เสียงยังคงหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ แซงแล้วผมผายลมแซงคุณแล้วนะ เกือบ 130,000 อยู่เด้อ เอ้ย 1,300,000 แล้วตอนนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะ คอมมอน เราจะมาลองซิว่าจากพลัง 20,000 เนี่ย จะเป็นเท่าไหร่ ร่วมปุ๊บ ไปเป็น โอ้ 100,000 แน่ นี่พอเวล2 โหย ขึ้นเยอะอยู่เด้อ รวมมาเลย ตอนนี้ก็เกือบ 400,000 พลังของเรา ไปเดี๋ยวเราลองมาดูซิเพิ่มมาประมาณ 80,000 จะไปได้ถึง1 ล้านเท่าไหร่ รอบแรกผ่านไปรอบ2 1.5 ล้านไหม นี่1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านแน่โอเคเยอะอยู่เด้อโอ้โห แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดเอาไว้นะ นี่ตัวนี้ regen ได้แล้วของตู้นี้ พลัง 70,000 เลยนะ นี่ใส่ป้าโอเคดีที่สุดตอนนี้โอเค แล้วตอนนี้ uncommon เราก็ได้ครบ5ตัวแล้ว มารวมกันเลยนี่ กลายเป็น 125,000 โอเค ตอนนี้เราก็ใส่มา ตอนนี้พลังเรา 500,000 แล้วครึ่งล้านแล้วครึ่งหนึ่งแล้วไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยพายลมไป น่าจะเกือบ2 ล้านได้แล้วนะรอบนี้ รอบแรกผ่านไปรอบ2ไหมถึงไหมโอเคถึงอยู่ ตอนนี้เราก็มีของรางวัลถึง 100,000 แล้วนะเพื่อนๆนี่เราสามารถ rebirth ได้ ซึ่งมันจะบวก 10% เลยนะครั้งต่อไป นี่กดไป หมดแล้ว rebirth ครั้งต่อไปโหใช้เกือบ 200,000 แน่ นี่แล้วก็อันนี้ ตัวกลางนี่สีเขียวๆ แล้วจากตู้นี้นี่ 33% แล้วก็พลังมันสูงถึงนี่ 160,000 เลยนะ uncommon นะเนี่ย แต่ก็เก็บค่อนข้างนานอยู่เด้อ ไปเดี๋ยวเราไปตดกันต่อ นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ พายร่มมา ตอนนี้พลัง 800,000 แล้วอีกนิดเดียวก็จะ2เอ้ยก็จะ1 ล้านแล้วนะ นี่แล้วตอนนี้เราก็เก็บเงินได้ถึง 50,000 แล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิดตู้ที่2ของตัวนี้ ตัวที่2ของตู้นี้สิเมื่อกี้พูดอะไรลงไป ปึ๊บเขาแบบไม่เห็นเปิดมา ได้เป็นอุ้ยแหล่ 200,000 หูย เยอะอยู่เด้อ ใส่มาเลยนี่โอเคเรียบร้อย ได้จิ้งจอกมา2ตัวแล้วตอนนี้พลังก็เป็น 900,000 แล้วนะอีกนิดเดียวอีกแสนเดียว โอเคไปโดดต่อ ไปตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว4รอบไหม ยังไม่น่าได้นะ3รอบไป เกือบ4เอ้ยได้4รอบดีกว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวเราใหม่มาเดี๋ยวเราลองมานับกัน นี่รอบแรก1 2แล้ว3 4ได้4นิดๆเฮ้ย ขึ้นเป็นที่1ได้ไงเนี่ย ขึ้นรอบใหม่แสดงว่าฟุกกันสิ นี่ขึ้นเป็นที่1กับเขาได้ด้วยสุดยอดเป็นไง เก่งไหม ไม่ได้เก่งเลยหรอกอุ้ยอ้าวได้เฉยเลย ได้เฉยเลยอุ้ยส้วมติดจรวด นะรอบนี้ขอแบบดีๆหน่อยมา Legendary มา Common นี่แต่ common ตู้นี้ก็คือมากกว่าแบบที่รวมของตู้นี้อีกนะ มากกว่าตัวล่างสุดตัวต่ำสุดต้อง 40,000 เนี่ย ไหนเอ่ยนี่โอเค ตอนนี้พลัง 930,000 แล้วไหนเราลองมา จะไปได้ไกลแค่ไหน ไป ด้วยพลังแข่งน้องหมาและลูกระเบิด ไปอีกนิดนึงไปค่อยจบแล้วเดี๋ยว และ regen ชอบมาตอนที่ไม่ได้อัดนี่ตัวนี้ regen 3.5% พลังก็โอ้โห 450,000
Wow.
เรียกได้ว่าเยอะสุดในรุ่นเลยนะ เป็นหมาป่าฝาแฝดไหนเอ่ยตัวไหน ตัวกลางใส่แว่นด้วย แล้วตอนนี้พลังเราก็ถึง1 ล้านแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่าพลัง1 ล้านกว่าๆนี้จะได้เท่าไหร่นะของรางวัล โอเคมาเลย ไปตดครั้งสุดท้ายฟิว2 รอบ 3 รอบ4ไปจะ5ไหม5อุ้ยหูย เยอะอยู่เด้อโอเคและสำหรับคลิปนี้และเกมนี้ อย่าลืมเข้ามาแข่งกันผายลมและตดแข่งกับเพื่อนๆนะ เพื่อเราจะได้ไปให้ไกลที่สุด และบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปลาจากกันด้วยนี่ดีกว่า ไปแล้วบ๊ายบาย